สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตรChatautosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับบนถนนงามวงวาน วันนี้เรามาชมเก้า V-Strom หกห้าศูนย์ นะครับคันนี้ปี สิบหก นะครับของแต่งเต็มลำ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ของที่ควรมีใน V-Strom รถทัวริงก็จะมีชิวหน้านะครับชิวหน้าแต่งตัวนี้ปรับขึ้นลงได้นะครับตัวนี้ อิตาลีแท้ การ์ดไฟหน้านะครับ ปากนก เขาเรียกกันว่าทวิตตี้นะครับตัวนี้เรียกทวิตตี้หน้ามันเหมือนทวิตตี้มาก ต่อไปนะครับไฟลิไฟสปอตไลท์นะครับ แครชบาร์ท่อนบนนะครับ ล้อตัวนี้เป็นตัว เอ็กซ์ ที นะครับผมลืมบอกไปว่าเป็นตัว เอ็กซ์ ที เป็นล้อซี่ลวด ตัวท็อป อกล่างนะครับ สีตัวรถ กิฟเลยนะครับ กล่องสามใบนะครับคันนี้มากล่องสามใบแท้ศูนย์ซูซูกิเลยนะครับ ยางยังพอใช้ได้นะครับ โซ่สเตอร์ใสๆนะครับยังใช้ได้อีกนาน ของแต่งเล็กน้อยผมไม่พูดถึงนะครับ นะครับ สีทั้งซ้ายและขวานะครับ คลิป ล้อซี่ลวดตัว เอ็กซ์ ที ตัวท็อปนะครับ การ์ดแฮนด์เป็น เอส ดับเบิลยู นะครับ คันนี้ไมล์เท่าไหร่มาชมกัน ไมล์สามหมื่นแปดนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าอ่ะพี่หนึ่งสตาร์ทหน่อยครับ โอเค เสียงเครื่องเดินนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวรอให้มัน warm แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟัง เสียงซูซูกิจะแน่นๆครับ เอาครับเข้ามาชมตัวเป็นๆได้ที่ร้านฉัตรChatautosalon นะครับ อยู่ริมถนนใหญ่เลยนะครับใกล้ซอยงามวงวานสามสิบนะครับ งามวงวานสามสิบจะมีที่จอดรถอยู่ด้านหลังร้านนะครับเข้าหลังร้านได้เลยมีที่จอดรถอยู่ เยอะอยู่พอสมควรนะครับ เข้ามาเลือกชมรถหลายรุ่นนะครับ มีให้เลือกชม พอสมควรนะครับ เข้ามาชมกันได้ ตัวใหม่ผมก็มีนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Chatautosalon ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปคันต่อไป สวัสดีครับ